สวัสดีครับ ห่างกันไปนานเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเนื่องจากมีธุระเรื่องของการงานส่วนตัวนะครับ แต่ก็ได้ดูไปแล้วกับการประกาศผลว่าใครจะเป็นคนที่เข้ารอบทั้งหมด 55 คนใช่ไหม ก็ เริ่ม EP นี้มาเนี่ย มันก็จะเริ่มจากการสัมภาษณ์ เขาบอกว่าเป็นการสัมภาษณ์สบายๆนั่งกินกันไป แล้วก็มี สื่อมวลชนเข้ามาถามอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่กลายเป็นว่าโคตรเครียดอ่ะ เพราะว่าเอาเด็กฝึกไปนั่งแค่ 2 คนถึง 3 คน แล้วก็ให้ สื่อมวลชน มีเดียสื่อทั้งหลายนะครับ ยิงคำถามเลยแล้วเขาก็ไม่กินนะเขาจะยิงคำถามอย่างเดียวแต่เด็กอ่ะรู้ว่าหิวแล้วก็เบื่ออาหารเดิมๆพอได้อาหารใหม่ๆ บางคนก็จะได้เป็นแบบหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แต่บางคนก็จะได้เป็นขนมเค้กเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือซูชิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แอบกินกันตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย <laughs> คือแบบยังไม่ถามฉันใช่ไหมใช่ฉันกินฉันกินอะไรเงี้ย ตลกดี ก็มีบทสัมภาษณ์ที่เด่นๆออกมานะครับคือของการหวังชิ่ง การหวังชิ่งพูดว่าเหมือนกับว่าตัวเขาไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแล้วก็ตัวเขาแบบเหมือนกับว่า คือเขาอะยังต้องเพิ่มเรื่องความมั่นใจนิดนึงเท่านั้นเอง ตัวเขายังบอกว่าตอนนี้คือมีอะไรให้ทำก็ทำคือเขาก็ทำเต็มที่ของเขาทำให้สุดความสามารถ ก็คือบอกให้กินก็กินนอนก็นอนซ้อมก็ซ้อมเต้นก็เต้นร้องก็ร้องอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องตลกของริกิก็คือริคิมารุก็โดนถามว่าคุณเป็นนักสอนเต้นขนาดเนี้ยถ้าจะเก็บค่าสอนเต้นกับรายการกับช่อง Tencent จะเก็บเท่าไหร่ดีแล้วคือเขาอะมันเป็นคำถามแค่ขำๆแต่คือริคิแบบอาจจะด้วยคำแปลด้วยอะไรเงี้ยเขานึกว่าซีเรียสแล้วก็แบบตอบหน้าแย่ๆว่า500 US ดอลลาร์ครับ <laughs> คือไม่ต้องตอบก็ได้ความจริงบอกว่าไม่คิดหรือว่าแบบว่าจ่ายก็ดีนะอะไรเงี้ยแต่คือด้วยความแปลอะไรเงี้ยเลยกลายเป็นว่าพอเขาตอบว่า500คือแบบกลายเป็นตลกไปเลยอ่ะตลกดีอ่ะคือ500นี่ก็ตก 15,000 16,000อะไรเลยเนาะ ต่อชั่วโมงก็เอาเรื่องแต่เขาเป็นนักสอนเต้นระดับโลกแล้วก็เป็นนักออกแบบท่าเต้นให้กับเกาหลีด้วยเพราะฉะนั้นก็ราคานี้ก็สมเหตุสมผลนะเนาะแต่คือเขาถามเล่นๆเฉยๆแต่คืออาจจะอยู่ที่การแปลที่ไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ของน้องนายคำถามแบบ มันไม่ชิลนะไหนบอกว่าชิลของนายโดนถามว่า เด็กไทย2คนถ้า ผ่านแค่คนใดคนหนึ่งจะรู้สึกยังไง คือนายก็แบบจึกนิดนึงอ่ะแต่คือน้องแก้ปัญหาได้ดีมากเลยอ่ะตอบว่าคือเราสนิทกันมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าเป็นใครก็แล้วแต่จะตัวเองหรือว่าเป็นแพทริกก็แล้วแต่ได้เดบิวต์มันก็ดีทั้งนั้น เป็นความคิดที่ดีแต่ถ้าได้เดบิวต์ทั้งสองคนก็คือจะดีมาก เฮ้ยตอบแบบนักการทูตเลยเหมือนคนเรียนรัฐศาสตร์มาเลยมีการประนีประนอมอันนี้ตอบดีนะครับส่วนน้องแพทริกโดนถามในเรื่องของว่าตัวเองเป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้นะครับน้องแพทริกบอกว่าเป็นคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการเข้าหาเพื่อนการ make friends คือน้องก็บอกว่าเปรียบเทียบกับตัวเองเป็นมหาสมุทรคือข้างบนมันอาจจะระยิบระยับสวยงามแต่คือข้างล่างมันมีความลึกลับอีกเยอะเลย ก็เป็นอะไรที่แบบเป็นการเปรียบเทียบ คือคนไทยอาจจะไม่ชินเรื่องการเปรียบเทียบแบบนี้แต่คือฝรั่งหรืออะไรเงี้ยเขาจะเปรียบเทียบกันเก่งนะครับ ด้วยความที่น้องก็เคยอยู่เยอรมันเนาะเป็นเด็กลูกครึ่งเยอรมันก็อาจจะได้ซึมซับตรงนี้มา ซึ่งคนจีนที่เขาฟังเขาก็ชมนะว่าเป็นการแบบใช้โวหารที่ดีมีการเปรียบเปรย ต่อมารายการเขาก็เริ่ม ถ่ายเรื่องของการเตรียมตัวที่จะเกิดการประกาศผล เด็กฝึกหลายๆคนก็เริ่มเข้าไปหาการล่ำลาการมีให้เขียน friendship มีให้ถ่ายรูปโพลารอยด์อะไรเงี้ยนะครับ จนถึงการประกาศผลสำหรับการประกาศผลปีนี้ผมชอบมากเลยตรงที่เขาทำให้มันเป็นทางการมากขึ้น ลองย้อนกลับไปปี 2019 สิ ประกาศกันริมทะเลบ้างอะไรบ้าง 2020 อย่างเงี้ยประกาศชานชาลาที่มันเป็นของรีสอร์ทอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ คืออันนี้มีการจัดเวทีแล้วก็ชอบที่เขาคงธีมมันไว้อย่างแบบ มั่นคงอ่ะก็คือธีม เครื่องเล่นของเล่นเกมเป็นเกม Maple Story ก็คือเขาเอาที่นั่งสำหรับ top 55 คนเนี่ยเป็นที่นั่งเหมือนคีย์บอร์ดนั่งบนคีย์บอร์ดบนแป้นเป็นคีย์บอร์ดเลยผมว่าชอบมากเลยตอนแรกแอบหวังด้วยซ้ำว่าแป้นที่ไม่มีหมายเลขอ่ะอาจจะเป็นการ save ให้คนที่ตกรอบเข้ามาอีกนึกว่าจะมีเพิ่มเพราะว่าปีก่อนๆ 2019 2020 มันมี save คนอื่นเข้ามาได้อีกไงอีก 2-3 คนอะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่มีไงแล้วก็มีการสัมภาษณ์หานเป่เคียนหานเป่เฉียนเป่เฉียนหานเป่เฉียน ก็คือแม่นางช่างเมาของผมอะ <laughs> ชอบนางตลกอะนางก็บอกว่าเฮ้ยการตัดออกตั้ง35คนมันตั้ง35ชีวิตนะจะไปตัด35คนออกทำไมปิดรายการไปเลย <laughs> คือนางก็ขำอะนางเป็นคนขำจริงๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ มาถึงช่วงของการประกาศผล การประกาศผลก็เอาเข้าจริงๆคือมีหลายๆคนที่เขาแบบไม่คาดคิดว่าคะแนนเขากระโดดขึ้นมาแล้วเขาติดเข้ารอบหรือบางคนคือคะแนนดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเกิด reaction ที่แบบ อะไรเงี้ยแบบตกใจอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมชอบดูนะครับแล้วก็ โดยรวมเอาเข้าจริงๆคือลำดับที่ไม่ค่อยกระโดดมากนะ คือเราค่อนข้าง จะคาดเดาได้ว่าคนนี้ประมาณนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่เดี๋ยวรอบถัดๆไปมันจะยิ่งกระโดดมากขึ้นเพราะว่ามันจะโหวตพ่วงกันไม่ได้แล้วไง เพราะอย่างในโหวตใน WeTV อย่างเงี้ยหรือใน Tencent มันก็จะได้แค่11คนใช่ไหมครับเดี๋ยวรอบถัดๆไปเดี๋ยวมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงให้โหวตเหลือ2คนเหลือคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเลยแหละเพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนนมาจากการโหวตพ่วงจะหล่นตุ๊บเลยกับอีกทางหนึ่งคือการ donate การ รวบรวมเงินเพื่อโหวตซื้อปัดนมนะครับซื้อนมเสี่ยวมันเย่า ก็จะทำให้คะแนนมันกระโดดเปลี่ยนไปเลยถ้ามีบ้านไหนทุ่มลงมาหรือบ้านไหนก็มีกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนกันอาจจะเก็บไว้ยังไม่ใช้เลยก็ได้แค่เอาให้เข้ารอบไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโหวตกับเรื่อง donate สำคัญมากจริงๆกับแผนการของแต่ละบ้านด้วย ทีนี้การประกาศผลใช่ไหมครับมันก็จะมีการเรียกไปเรื่อยๆจนมาถึง top 12 ก็คือ12คนสุดท้าย12คนที่เป็นตัวท็อปทำไมถึงเอา12คนคือเขาก็เล่นดราม่านิดนึงแหละว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้11คนที่เป็นตำแหน่งเดบิวต์ ก็ใน12คนเนี้ยเขาก็ถามว่าอยากได้ ก่อนอันนี้ก่อนละกันตอนที่เรียกมาเขาเรียกตามคลาส ทีนี้เรียกมาคลาส A ลุกลุกลุกไปจนถึงแพทริกลุกเหลือไอเนี่ย ไหลเหยาชิงอ่ะคนที่ได้จากกระโดดจาก F มา A อ่ะ ที่ชื่อไหลอ่ะนะครับ เขาก้มหน้าเลยอ่ะแบบสุดท้ายก็แบบ พอคลาส A คนเรียกแพทริกเสร็จปุ๊บกระโดดไปคลาส B เลยแปลว่าเขาหลุด เห็นแล้วสงสารมากเลยอ่ะคือ มันเป็นความโหดร้ายของรายการ Survivor Style เนี่ยครับว่ามันไม่ได้อยู่ความเก่ง มันไม่ได้อยู่ที่ความพยายาม มันอยู่ที่อ่ะพวกนี้มันมีส่วนใช่ความเก่งความพยายามแต่สิ่งที่เป็นหลักที่สุดก็คือเรื่องของการโหวต ความนิยมมันก็เลยมีความที่แบบน่าสงสารนิดนึงสำหรับคนที่เขาพยายามแล้วก็ทำได้ดีแต่มันไม่มีคนเห็นหรือเห็นไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับ ก็12คนปุ๊บถามว่าใครอยากได้ที่เท่าไหร่บ้างทุกคนตอบ1 1 1 1 1เลยแต่ก็จะมีอยู่ 2-3 คนที่ไม่ตอบก็คืออย่างเช่นการหวังชิ่งก็จะบอกว่าเหมือนกับแบบตัวเองรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ถึงขนาดนั้นเขาเป็นคนหล่อที่ถ่อมตนมากอ่ะ เขาบอกว่าเขายังไม่กล้าคาดหวังอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เลี่ยงที่จะไม่ตอบนะครับหรือจางเจียหยวนก็ <laughs> ศึกตระกูลจางบอกว่าอยากได้ที่7ให้เหมือนเป็นทุกๆซีซั่นที่คนตระกูลจางได้ที่7หมดเลย หรือ เรินอินเผิง เรินอินเผิงก็บอกว่าอยากได้ที่6ละกันกลางๆอยู่ตรงกลางเขาก็โดนแซวว่าแบบเอาอย่างนี้แปลว่าต้องการชนะจางเจียหยวนเหรอเพื่อนในทีมอะไรเงี้ย เขาบอกเขาก็เอาจริงเหรอมันมากกว่า1ตำแหน่งจริงด้วยเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ประกาศมาว่า จางเจียหยวนได้ที่7จริงๆนะครับก็อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะคะแนนถึงขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีการแบบ คืออันนี้ไม่ได้ว่าน้องไม่ได้ว่าด้อมน้องอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าคิดว่าน้องอะอยู่ใน top 11อยู่แล้วแต่ว่ารายการก็อาจจะเล่นแบบเล่นเพื่อให้มันมีดราม่ามีแบบความน่าสนใจนิดนึงว่าเฮ้ยได้ที่7จริงๆด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็มีบ้างแหละแต่น้องคงอยู่ประมาณนี้เพราะคะแนนโหวตแล้วก็คะแนน donate มันก็บอกได้ระดับหนึ่ง ทีนี้ ขอย้อนกลับไปนิดนึงคนที่ได้ที่16ก็คือน้องนายลืมบอกไปว่าน้องนายได้ที่16ผมก็ คิดว่านายเนี่ยเดี๋ยวขอเก็บไว้นิดนึงเดี๋ยวคิดว่าด้อมอาจจะทุ่มเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะมีสิทธิ์ขึ้นมาลุ้นๆนะครับค่อยๆขึ้นละกันไม่ต้องห่วงอะไรคือ16เนี่ยก็การันตีว่า น่าจะมีความเป็นไปได้ที่ถึง final แน่นอนแล้ว ทีนี้ก็ประกาศครับไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าใครได้ที่เท่าไหร่ ก็จนมาถึงเหลือ 3 คนสุดท้าย เอาเด็กไทยไว้ 3 คนสุดท้ายอีกแหละ ก็ถามว่าใครอยากที่ได้ที่เท่าไหร่มั่ง อย่างแพทเขาถามแพทริกอยากได้ที่เท่าไหร่ แพทริกก็มองว่าแบบ คือด้วยความที่หลิวยี่อ่ะก็ยังไงก็ที่หนึ่งเขาก็ให้หลิวยี่เก่งมากยังไงก็ให้ที่หนึ่งส่วนการวังชิ่งเนี่ยแพทริกก็มองว่าน่าจะเป็นที่นิยมมากกว่าเขา เพราะคะแนนครั้งก่อนด้วยแหละ คือการวังชิ่งเคยได้ที่ 11 ก็มีความเป็นไปได้จะขึ้นไปเป็นที่ 11 เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะ เอ้ยเป็นที่ 9เพราะมันเหลือที่ 1 ที่ 9 ที่ 12 ก็เลยบอกว่าตัวเองคิดว่าในใจคิดว่าตัวเองคงได้ที่ 12 แต่ประกาศออกมาปรากฏว่า อ้าว แพทริกได้ที่ 9 โอ้โห คือแบบด้อมก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็แบบ คือมันก็ไม่ได้มีใครเสียใจทุกคนก็happy แล้วก็ประกาศมาหลิวยี่ได้ที่ 1 แล้วก็การหวังชิงได้ที่ 12 อะไรเงี้ยนะครับ ก็มันยังไม่ถึง final เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบมี การเปลี่ยนแปลงได้อีก
Thank you for
เยอะมันจะพลิกผันมากๆเลย
supporting me.
แล้วก็มี moment หนึ่ง moment เคอร์แพท <laughs> moment เคอร์แพทคือตอนที่แพทริกจะเดินเข้าไปนั่งนะครับ คือแพทริกก็เดินเดินโดยที่มีหลิวยี่ด้านหลังอยู่อะไรเงี้ยการหวังชิงก็เดินเลี้ยวซ้ายไปไปนั่งที่ตัวเอง เหมือน <laughs> เคยคุมตัวเองไม่อยู่แล้วก็เดินเดินพรวดก้าวขายาวๆลงมาเลยนะ เตรียมจะมาแบบแสดงความยินดีกับแพทริกเต็มที่แต่ปรากฏเปล่าแพทริกพุ่งเข้าไปหาเคเลนซึ่งอยู่ใกล้ๆก่อน เออแดกไปเลยแต่กล้องตัดไง แล้วก็มาตัดอีกทีคือ เคยก็คืออ้อมกลับมานั่งที่เบอร์5ของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้จับมือกับน้อง แต่กล้องอ่ะตัดทิ้งบ่อยมาก คือกล้องอ่ะพยายามตัดทิ้ง ผมก็เชื่อว่าเขาพยายามลดกระแสนิดนึง เพราะว่ารัฐบาลจีน ด้วยความที่จีนมันเป็นอะไรที่ยังไม่ยอมรับตรงนี้นะครับว่า คือผมก็ไม่เข้าใจนี่ปี 2021 แล้วเนาะควรรับความจริงได้สักที ก็จีนยังไม่ยอมรับมันก็เลยอาจจะตัดทิ้งนิดๆหน่อยๆ ผมก็มีความรู้สึกว่าแบบเอ้าอี Chuang ก็แกต่อเรือเองแล้วแกจะพังเรือเหรอ หรือแกจะซ่อนเรือ <laughs> ก็แต่ไม่เป็นไรคือมันก็มีmoment อื่นเนาะสำหรับคนที่จิ้น แล้วก็ ภาพก็ตัดมาช่วงของการร่ำลานะครับ ก็คือเด็กฝึกที่ตกรอบก็คือไปเก็บของส่วนคนที่ได้เข้ารอบเนี่ยคาดว่ายังอยู่ในสตูแล้วก็ถ่ายการเลือกเพลงใน stage ที่ 2 ไป เพราะว่าภาพที่ตัดมาคือเด็กฝึกที่ตกรอบเปลี่ยนชุดหมดละ ส่วนเด็กฝึกที่เข้ารอบเพิ่งจะกลับมาก็ยังใส่ชุดเต็มยศ ก็มีการร่ำลาร้องไห้กันนะครับ ก็ เป็นซีนน้ำตาเนาะเสียดายสงสารคือหลาย ๆ คนคือเราก็แบบ ยิ่งถ้าคนดูเยอะๆจนจำหน้าจำชื่อได้อะจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสงสารนะไม่น่าตกรอบเลยบางทีก็แบบมองข้ามเขาไปอะไรเงี้ยแต่คือ รายการประเภทนี้มันต้อง keep main ไงคือชอบใครก็คือต้องพุ่งไปที่คนนั้น เพราะฉะนั้นก็ ช่วยไม่ได้ก็ บางคนก็อาจจะต้องเรียนรู้ว่าการมาของเขาเนี่ยครั้งหน้าถ้าจะมาต้องมีตัวตนต้องทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีตัวตนนะครับ กับมี moment ที่ว่า หลีเจชิงก็คือเขาก็ขอโทษอันนี้ใช่ไหมตั้งแต่ตอนในห้องส่งละขอโทษซันต้าขอโทษเพื่อนๆที่ บอกว่าจะขอหานเจียงแล้วก็อีกคนหนึ่งอะครับที่ขอออกแล้วก็แพทริกที่จะขอออกจากห้องแล้วเขาเป็นคนตวาดขึ้นมาว่าแพทริกอยู่ต้องอยู่ฉันเป็นคนตัดสินใจอะไรประมาณนี้คือเขาไม่ได้คิดถึงความรู้สึกคนอื่นผมแอบรู้สึกว่าแบบ คืออะประเด็นแรกก่อนคือแอบเล่นมือถือชัวร์ <laughs> เพราะว่ารู้กระแสหมดเลยว่าเรื่องดราม่าซันต้าการแสดงยัมมี่กับเรื่องดราม่าในห้องกับเรื่องของแพทริกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ด้วยความเป็นมนุษย์อะผมเชื่อว่าเมื่อมันตัดเรื่องของความอยากความโลภของตัวเองออกไปปุ๊บมันก็เริ่มรู้สึกได้คือมัน ตัวเขาเองเริ่มรู้สึกผิดว่าแบบบางทีเอาอารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลแล้วก็การแสดงออกมามันก็เลยไม่ดี ก็มีการขอโทษขอโพยไปก็ เนาะเราก็เห็นภาพสัจธรรมความจริงนิดนึงว่าคนเราอ่ะ มันแก้ตัวกันได้มันแก้ตัวกันได้คือผิดก็ว่ารู้ตัวว่าผิดแล้วก็แก้ไข ก็เป็น moment ดีๆนะครับว่าที่เขาขอโทษไปอะไรเงี้ยแล้วก็ดูทรงแล้วเขาก็ดูแลน้องแพทริกซึ่งเป็น roommate ได้ดีเลยแหละก็น่าจะเป็นคนที่แบบคือไม่ใช่แค่คนเลวร้ายอะไรแต่ว่าบางทีอารมณ์มันขึ้นมาอยู่เหนือเหตุผลในตอนนั้นอะไรเงี้ยเท่านั้นเองนะครับ ก็จบไปกับการคัดออกก็เป็นซีนเรียกน้ำตาเนาะแล้วก็มีซีนตลกๆเยอะอย่างเช่นตอนสุดท้ายที่เลลูชก็แกล้งเนียนๆจะเดินขอออกไปด้วย <laughs> แอบสงสารอ่ะคือ อีแม่จีนมึงเลิกหยุดโหวตให้เขาสักทีปล่อยเขากลับบ้านคือเขาใจไม่อยู่ตรงนี้แล้วสงสารเขา แล้วก็สงสารเด็กที่เขายังอยากอยู่หนึ่งที่เลยนะสามารถทำให้เด็กที่ยังอยากอยู่ได้อยู่ต่อ หวังว่ารอบหน้าก็คือให้เขากลับบ้านเถอะ โอเคเดี๋ยวรอรุ้นกันครับสำหรับ stage หน้าก็คือเป็นการเลือกเพลงใหม่อีกแล้วแล้วก็น่าจะมีการ เอาการแสดงสดมาออกบ้างแล้วเพราะว่ามันมีการแสดงไปเรียบร้อยแล้วก็มีข่าวลือข่าวอะไรหลุดๆออกมาบ้างนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าน้องนายน้องแพทริกหรือว่าคนอื่นๆที่ต่างคนต่างเชียร์เนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนสีผมมีการเปลี่ยนทรงผมแล้วด้วยโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าการแสดง stage ที่2ครับบ๊ายบายครับ